มาชม อีซูซุ ขอบ สิบแปด บ้างนะคะ หายไปนานเลยใช่ไหมคะ มาชมรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว แซด พี ตัวนี้ค่ะ ตัว Top Max Two Tone แล้วก็ V Cross Max ค่ะ ที่ร้านนะคะ จะติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ไม่ต้องลอง spacer หรืออะแดปเตอร์ค่ะ ปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ยางคือเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตั้งเป็นแถวอยู่นี้นะคะ milling รอเรียบร้อยแล้วค่ะ รอพี่ๆมาติดตั้งนะคะ เอารุ่นไหนตัดสินใจไม่ได้มาหน้าร้านค่ะ ลองเทียบก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ นี่คือเครื่อง milling นะคะ เตรียมไว้ลองหมดแล้วค่ะนะคะ มาถึงเลือกจะเอารุ่นไหน ติดตั้งใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้ อีซูซุ Highlander นะคะ จากขอบ สิบเจ็ด อยากจะขยับมา สิบแปด ได้เลยค่ะ หรือใช้ สิบแปด อยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนยาง แนะนำลองดูเป็นแม็กพร้อมยางรุ่นนี้ดีไหมคะ ใช้เงินที่ สองหมื่นแปดพัน บาท รวมเทิร์นเก่าเรียบร้อยค่ะ ขอให้ยางหมดอายุการใช้งาน แม็กมาสภาพไหนรับได้หมดค่ะ จบที่ราคานี้เลยค่ะ สองหมื่นแปดพัน บาท รวมเทิร์นเก่าเรียบร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางตอนนี้รุ่นใหม่ อีซูซุ ทำยางมา สองหกห้า นะคะ เมื่อก่อนขอบ สิบแปด ยางจะเป็น สองห้าห้า สามารถใส่เทียบเท่าได้ ยางสี่เส้น สองหมื่นห้าร้อย บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ